จ้า
ครับผมกลับมาพบกับเบรกที่สองครับของรายการกีฬาฮาเฮกันอีกแล้ว
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะซึ่งช่วงนี้นะคะ
ครับผม
เหมือนเช่นเคยค่ะพูดคุยกันได้ผ่านในรายการนะคะเหมือนเดิมค่ะ
ครับ
จะติจะชมจะด่ายังไงก็ได้นะคะ แล้วก็ให้กำลังใจกันมาด้วยนะคะที่ 4689995 ค่ะ
อืม ครับ ใช่แล้วครับผมก็จะมา ชมว่าพี่เยี่ยมกับโบเป็นคู่ที่เหมาะสมกันก็ได้ครับผม
<laughs> ยุ่งกับฉันตลอดเลย
จะถามว่าแต่งงานกันไหนก็ได้ครับ
ก็กะสิ้นปีแล้วแต่งเลยแต่มั่นเช้าแต่งเย็น
เอ อ
มาเช้าแต่งเย็น
อืม
ท้องหรือเปล่าอย่างงี้
รวดเร็วนะรวดเร็วนะ
นะ
ที่ทำให้จบที่ท้องหรือเปล่า
ก็คือเพราะอายุเยอะแล้วอยากมี
<laughs> ชัว
อ๋อ
ลูก
ยัง
หมายถึงโบอายุเยอะแล้วใช่ไหม
ไม่พี่
ยังไม่เยอะ18 เองนะ
อ๋อครับผม
โอ้โห
โอ้18คุกว่ะ คุกว่ะ
ยิงไม่ให้ตายเลย
เออ ไงก็คุกว่ะพี่
เอ
อ่ะไปประชาสัมพันธ์นี้กันหน่อยลุงเนวินป้าต่ายใจดี
18 เอง 18 เอง จ้า
อ่ะ
สำหรับน้องๆนะคะ ที่บ้านเนี่ยอยู่ห่างไกล โรงเรียนอยู่ห่างไกลนะคะจังหวัดอะไรก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
ส่งจดหมายมาหาลุงเนวินป้าต่ายใจดีนะคะ
ครับ
ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ ต้องการลูกฟุตบอลค่ะ
อืม
ส่งมานะคะ เขียนด้วยลายมือของตัวเองนะคะ อายุนะคะที่สำคัญต้องไม่เกิน 15 ปีด้วยนะคะ แล้วก็เขียนบอกเล่าความฝันมานะคะ เรื่องอยากจะเป็นนักฟุตบอลนะ ไม่ใช่ว่าอยากจะเป็นหมอ
ครับ
แล้วส่งมาขอลูกฟุตบอลก็ไม่ได้นะ
จ้า
แล้วก็ต้องส่งมานะคะ ความยาวค่ะ ต้องไม่เกิน 2 หน้ากระดาษ A4 นะจ๊ะจะเป็นกระดาษโพสต์อิทไม่ได้นะโคตรเล็กเลยนะคะ
อืม ครับ
ก็
ไม่เอา
กระดาษทิชชู่ก็ไม่ได้
ครับผม
นะเปียกนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ
อะไรเนี่ย
ส่งภาพถ่ายของโรงเรียนนะคะ สนามฟุตบอลมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีรูปมาด้วยเนี่ย จะได้คะแนนเพิ่มอีก 5 คะแนนด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าจดหมายอันไหนเนี่ยนะคะ ชนะจากกรรมการนะคะลุงเนวินป้าต่ายก็จะให้รางวัลเป็นลูกฟุตบอลไปนะคะโรงเรียนละ
อ่า ครับ
4 ลูกค่ะ
อืมใช่ครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีน้องๆสมมติว่ามีน้องมาจากโรงเรียนเดียวกันสองคนนะ
ใช่
คุณเอมินก็แจกแค่สี่ลูกเหมือนเดิม
นะคะ เลือกคนใดคนหนึ่งด้วยนะคะส่งมาได้ค่ะ
ครับ
ที่อยู่ที่ขึ้นให้ตามหน้าจอนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
แล้วก็ ถ้าเกิดที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก็มาได้ส่งมาได้เหมือนกันนะคะที่อาคาร
อืม ครับ
อาคารสิริพินโย
สิริพินโยนะคะชั้น 14 ห้อง
ใช่ครับผม 1405ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่งมากันได้ละกัน
จ้าก็ส่งมากันเยอะๆนะจ๊ะ
นะคะ จ้าใครส่งมานะคะ
ครับผมรับลูกบอล
เราก็จะเอามาอ่านในรายการนี่แหละเหมือนเดิม
จริงเหรอ
ใช่คราวที่แล้วเราก็เอามาอ่านไง
จริงเหรอจำไม่ได้
จริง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 
เยี่ยมจำไม่ได้อะเพราะว่าในสมองมีแต่โบอะ
นะ โอ้
แต่ยิง
น้องมาจากสุราษฎร์ธานีส่งมา
ตาชง ชงก็ตบให้นะ
ไร้สาระนะ อยากจะให้ลุงเนวินกับป้าต่ายนะคะ ลงไปหาที่สุราษฎร์ธานีนะคะ
โอ้โหได้ครับ
ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า
นั่นสิครับ
นะจ๊ะ
ครับแต่เมื่อกี้เนี่ยช่วงที่เราเบรกกันอยู่เมื่อกี้ผมแซวตากล้องอะเมื่อวานเขามีแฟนกันแล้ว
ค่ะ
จริงดิ
จริงเหรอ
จริง
ใครใคร
ที่ไหน
เขาชื่อเป็นน้องเขาน้องกำไลเป็น
น้องกำไลของเราเนี่ยนะ
น้องกำไลของเราเนี่ย
ท่านผู้ชม
หน้าตาเธอเหมือนเกาหลีมากนะ
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทางบ้านฟังชื่อว่าน้องกำไรนี่ต้องแบบเป็นแบบว่า
โคตรโบราณอ่ะ
สาวไทยในโบราณในวรรณคดี
เออ
สวยมาก
เลยนะ เออ
แต่ที่ไหนได้เนี่ย
ดูดีจิ้มลิ้ม
คนที่คุณผู้ชมเคยเห็นที่สนามไอโอบายแหละที่ของบุรีรัมย์ชาแนล
เออ เออ เออ
เป็นน้องคนหนึ่งผมสั้นๆ
ก็ไม่รู้มาทำงานวันแรกผมจะสงสัยอยู่ผมต้องเดินไปถามว่ากำไรเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไร
แล้วเขาบอกว่าอะไร
ผู้หญิงค่ะ
เออ
ไม่บอกนี่ผู้หญิงค่ะ
เธออย่าไปแซวน้องเขานะน้องเขาก็หน้าตาน่ารัก
ไม่ใช่ก็คือเมื่อวานเขานอนเขากลับมาจากบุรีรัมย์ไงแล้วเขานอนกับน้องก้อของเรา
อ่า อืม
อืม
ครับผมแล้วก็มีท็อปด้วย
อืม
อืม
โอ้โห
นัทเศษ
ไม่รู้เหมือนกันแต่น้องกำไรเนี่ยน้องกำไรนอนกลางอ่ะแล้วท็อปกับก้อนอนริมอ่ะคิดกันเอาเองดิ
เอ อ เอาแล้วไงแซนด์วิชไง
เอาเองคิดเอาเองนะ น่ะ
ว่าพวกเราชั่ว
เออ
คำว่าชั่วเหรอคำก็ชั่วดูความคิดกันดิ
ได้สิ ความคิดเนี่ยคุณเนี่ยคิดอย่างนี้
แซนด์วิช
หมายเขาบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็นอน
ฉันก็แบบเห็นอะไรประกบกันอะไรอย่างงี้ฉันก็คิดอ๋อประกบว่าต้องแซนด์วิช
เขานอนเรียงกันเขาไม่ได้นอนประกบกัน
เออ คนบ้าอะไรไปนอนทับกันอย่างนี้บ้าเปล่าเขา
เออแล้วก็
เออ
นอนเขาง่วงโอ้
จินตนาการไปไง
หรือว่าตอนหรือว่าเราไม่เห็นตอนเขานอนเรียงกันแล้ว
จะ
เออว่ะเฮ้ย
จริงๆอาจจะแซนด์วิชมาก่อนก็ได้แล้วค่อยมานอนเรียงกัน
หนังอะไรก็แซนด์วิชต้องถามน้องเราเอง
กำไรเสียหายนะ
แซนด์วิชที่ปกติกินยังไงแฮมชีสด้วยไหม
โอ้ยไม่เคย
แล้ว
ได้กินหรอกแซนด์วิชอะ
น่าเกลียดไม่เอาอย่ามายุ่งกับฉัน
ขนาดไปก่อนไม่ค่อยกิน
<laughs>
มาดูคลิปกันก่อนเลย
ก็อาจจะเซเว่นแล้วถาม
เออ
รับสโมกกี่ใบไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่ชอบ
มาเลยกำไรมาเลย มาตบมันเลย
ครับผม
เออ
ไปดีกว่าคลิปดีกว่า
จ้า
ครับผมก็
คลิปซ่าฮาเฮวันนี้
จากคลิปแรกครับเขาบอกว่าเป็นการเตะบอลแบบขั้นเทพเลย
จ้า เออ
จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ไปค่ะ
อ๋อเตะลงห่วงเลยเหรอ <coughs> นี่ตั้งใจเลยดูโอ้ย โอ้ยใครก็ทำได้อย่างเงี้ย
เฮ้ย
นี่ยังไง ผ่านไปปุ๊บโอ้โหเฮ้ยอันนี้เจ๋งเว้ย้
โอ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มันตัดต่อหรือเปล่า
เฮ้ย
ตัดต่อหรือเปล่า
พยักหน้านี่คือลายตัดต่อ
ผม อย่างนี้ก็ โอ้ชัวร์แล้ว
ตัดต่อไหมอย่างเงี้ย
ตัดต่อแล้ว นี่มันนักเตะเซรินยี่เนี่ย
ใช่
<laughs>
ไม่ อันเนี้ยของจริงเลยตัดต่อดูนะ เปล่าชัวร์ นี่
มันจะไกลขนาดนี้เลยเหรอ
อะไรอ่ะ ปึ๊บแล้วไง เอ้ยแต่อันนี้ไม่แน่นะเพราะซ้อมโกซ้อมอย่างนี้นะ อันนี้ไม่แน่นะ ปั๊บ ผมส่วนใหญ่เวลาประตูซ้อมเขาจะซ้อมอย่างนี้
อัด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 เตะอัดอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เวลาส่วนใหญ่ประตู
แต่จังหวะพุ่งเขาเร็วมากนะ
ใช่ ข้อเท้าเขาดีนะ อันนี้อะไรเนี่ย
อื ม แหม
เก่งจ้า
โอ้ยขี้โม้
<laughs>
เออนี่
ปั๊บโอ
ไม่เอา
้
เขาก็อาจจะเก่งจริงก็ได้นะเธอ
ครับนี่ควายยิงโอ้โหชนคานด้วย
ไม่แม่นจริงอ่ะ
ไอ้คีโบ เขาจะไม่โดนชนคานไม่เอาเข้าโก
เนี่ย เออ
อะไรอ่ะ
ตู้ผมมีคลิปหนึ่งที่โรนัลดินโญ่เตะชนคานเคยดูไหม
ใช่3 ครั้งอ่ะ
สามครั้ง เออแต่นั่นของจริงป่ะ
ตัดต่อสิครับเป็นว่าอะไรเตะโดน3 ครั้งครับแม่
เออ
ยังไงเนี่ยเตะปุ๊บตกแตกไว้เนี่ยอ๋อเข้าห้อง
อ๋อ
อ๋อเขาสาธิตวิธีการเก็บฟุตบอลไงเขาเลิกเล่นแล้วเขาเตะเข้าบ้านไง
ไม่ใช่เขาเตะให้ดูว่าเขาเตะเข้าบ้านอย่างนี้
เออ
ปั๊บโอ้โห
นั่นไหนคนเตะอ่ะ
ไอ้คนเตะก็อีกคนหนึ่งไงนี่เขาโชว์ดูว่าเขาข้อเท้าเขาดีนี่
เจ๋งนะเจ๋งนะอย่างเงี้ย
เออ เอ้ย
ปั๊บ
มันชื่ออะไรเนี่ยพี่จะบอกให้ท่านประธานสโมสรซื้อตัวมาเล่นหน่อย
จ้างมันมาดิ เออ
เอ้ยไม่ได้เรามีพี่แชมป์ของเราอยู่ ถ้าซื้อมาให้ยืนกองหน้าเตะยังไงก็เข้าอ่ะ
แล้วเตะเข้ายังไงมันเตะชนคานตลอด
<laughs>
ไม่มันเตะแม่นไง
อืม
เออ
เออติดต่อเขามาดิ
โอ้โหเฮ้ยนี่ท่าอะไรเนี่ย
ชนคานอีกเอาไหมนั่นไง
นี่สกอร์ทำท่าได้ป่ะเนี่ย
ไหนอิซาก้อนี่เหรออิซาก้อ
นี่สกอร์เนี่ย
โอ้ยที่ผมต้องเตะเช็คนะ
อะไรพี่
ไซเยี่ยมไม่สวิต
อะไรนะ
ไซเยี่ยมไม่สวิต
สายเยี่ยม
ไซเยมสวิต
ก็สายเยี่ยมอะไรเนี่ยล่ะ นี่ดูมันเตะ โอ้ อาจจะแม่นขนาดนี้ น่าตัดต่อเก่งมากนะคนตัดต่อเนี่ย
มันไม่ใช่แต่ต่อมันเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ
ก็นั่นแหละพี่คล้ายๆกันแหละ
จริงเหรอ
คล้ายๆกันแหละ
หนังกันยังไง
แล้วยังไงอะ
แล้วไงอ่ะ ก็ชนคานก็เข้าเหรอ
อะไรของเขาวะ ดูคลิปแล้วงง
อ่ะแต่ก็โอเคเก่งในระดับหนึ่งเออเออเออถ้าไม่ได้ตัด
ก็เก่งแหละ
ขอชื่นชมคนทำคอมพิวเตอร์กราฟิกมาก
ต่อสม ขอชื่นชมขอชื่นชมเออ
สุดยอด
ครับผมก็ถือว่า
ดูแล้วเพลินดี
อะไรนะ
เพลินดี
เพลินดี
ก็เดี๋ยวเราจะเอาไอ้คนตัดต่อเนี่ยมาแทนพี่เยี่ยม
อืมก็ไล่พี่
ไอ้คน
ก็ดีก็ดีก็ดี
เยี่ยมออก
เอาล้อเล่น
ก็ดี
ไงจะไปไล่ออกล่ะโอ
ก็ดี
้
ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่
เออเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดนนะเออ
จะบ้าเหรอ บอกไม่มีพี่เยี่ยมผมไปปูมุกกับใครในรายการล่ะ
อ่า
แล้ว
เออ
พี่ไปแล้วโบอยู่กับใคร
โบโบ
เหงานะ
เหงาจริงอาจารย์
อะไร เนี่ยมีการแต่เดินต้องตัวอีกแล้วโอ้โห
โอ้ยตายละ
ส่งบลูทูธมา
นี่พอแล้วมันดึกแล้วเนี่ยมันดึกแล้วมันดึกแล้ว
ส่งบลูทูธมา
เออ
เอาอีกหนึ่งคลิปละกันนะคะคลิปนี้เป็นฉบับน้องหมาไปแล้วนะคะมาดูฉบับน้องแมวกันบ้างว่าน้องแมวนั้นทำอะไรค่ะ
ครับ ครับ จ้า
โอ้
โอ้
โอ้ย
นั่นมันหมาชัดๆ
ขอกลับไปดูอีกทีได้ไหมไอแมวตัวแรกอ่ะ
กลับไม่ได้นี่มันเป็นคลิป
โอ้
นี่
มันซนน่ะ
โอ้ โอ้โห
ทำไมอ่ะ อุ้ยแมวกลัวน้ำนี่
อ้าว ใช่ เอาได้เกาะเฮ้ยนึกว่าเป็นเสาไฟฟ้าหรือไงเนี่ย
อุ้ย
เอา
อ้าว
อืม
เอาลื่นเลย อะไรเอาอีกเอาอีกอะไรเนี่ย
เอาเอาอีกเอาอีก
เฮ้ย
โอ้โหมาได้ไงเนี่ย
อุ้ยมันสรรหานะโอ้น่ารักอ่ะ
เฮ้ย
อยากเลี้ยงก็ดิโบ
อ้าอุ้ย
เฮ้ย โอ้โห
ฉันว่าแมวไม่ฉัน
แป๊บ
ไอ้ยา
ไม่ชอบแมวอ่ะ
ตีลังกาด้วยนะ อะไรอ๋อกลัวตัวเอง
อือ
เอา
อุ้ย พลาดนะหนู
แล้วบอกแมวเก้าชีวิตไง นี่เราจะขึ้นมายังไงเนี่ย
อ้าว ไม่แล้วมัน <laughs>
เอ้า อู้
เฮ้ยเฮ้ยเกาะเลยเหรอ
หู
โอ้โห
อุ้ยมันเจ๋งอ่ะ
อ้าว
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 อ๋อนี่เห็นไฟอ่ะ <coughs>
อ้าว
เมื่อกี้ออกแนวเสียข้าวเสียของนะ
ใช่ครับ
เออ เออ
เออแมวมัน
เออ เออ
อ้าว
อ่า
โอ้
อ่า
อ้า
อ่า
โอ้
อ้าวอ้าวหมาตัวเมื่อกี้ตายนะครับ
ย
โหตายเลยเหรอ
<laughs> ยังไม่ตาย
เออ
นี่ทำอะไร
อ้าวเอ้า
โอ้นี่
พัดลมสังเกตพัดลมมา ผมต้องมีปัญหากับพัดลมแน่
ไม่มันมีนี่ไงตัวเอาเฮ้ย
อ๋อผูกไว้ไง อ้าว
เออ
แล้วทำไงอ่ะ
มันก็ปล่อยดิ
แล้วทำไงอ่ะโอ้โห
โอ้
ข่วนเด็กเอาต้องข่วนเด็กแน่เลย
อันนี้ขวดแน่นอน
โอ้ยโอ้
นี่อ่ะ
โอ
อุ้ยเสียวอ้่ะ
โอ้
ย ไอเด็กคนนี้ก็หน้าหนาไม่เป็นไร
อึ้งจ้ะดีตาไม่บอดเอาตกใจไง
อึ้งอึ้งอึ้ง
โอ้
เออ
อืม
เออเออเออ
ก็แต่ผมชอบเนี่ยที่มันติดตรงพัดลมเมื่อกี้
อืม
ฉันชอบตัวแรกสุดอะใหญ่มากยังกับหมา
เออตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่มากเลยเหรอ
ถ้าแมวหรือหมานะ
หมาขอบคุณภาพจาก
แมว
YouTube ก่อน
แมวมันกินหมา
เออขอบคุณภาพด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ
ครับผมก็ขอขอบคุณ YouTube ด้วยละกัน
ทำให้เรารู้ว่ามีแมวตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่บนโลกนะ
ครับผมอ่ะไปที่ของลูกเจี๊ยบกันหน่อยวัน
อืม
จ้ะ
ที่ 19 หรือวันเสาร์นี้
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็จะเตะกับอัสสัมชัญธนบุรี
ค่ะ
ครับผมก็เป็นแชมป์เก่าในรายการนี้อัสสัมชัญธนบุรีไม่ใช่โลโก้นี้
เออฉันยังคิดเลยว่าทำไมมัน้เป็นโลโก้นี้อ่ะ
โอ
ใครใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ย
ไม่ใช่โลโก้นี้
<laughs>
อัสสัมชัญธนไม่ใช่โลโก้นี้
ใครเนี่ย
เออเออเออ
แหมก็ เป็นโลโก้ของปลาทูก็สมุทรสงครามครับผม
เออเออฉันคิดอับสันฉันมีปลาด้วยเหรอวะคิดในใจ
ไม่มี
ก็มีนะโรงเรียนเขาต้องมีบ่อเลี้ยงปลาบ้างแหละ
<laughs> ไม่ใช่เออ
ครับผม
ขึ้นให้ใหม่หน่อยนะ
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ชี้ชะตาผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายครับผมจะเข้ารอบรองกันและ8ทีมเนี่ยก็
เออ อ๋อ
กว่าจะผ่านมาโอ้โหอุปสรรคก็เยอะแยะนะ
อ่ะอ่ะ ยังไม่เลิกงานอย่าเพิ่งง่วงสิ
อ่า
เอาจะไปหลับทำไมล่ะพี่เยี่ยมจะบอกว่าช่วยเชียร์กันหน่อย 16:20 น.
เออ เออ ใช่
วันเสาร์นี้ที่สนามเดอะแพ็คพระราม
อ่า อ่า
ค่ะ
2ไปร่วมไปเชียร์กัน
โอเคจ้ะ
ค่ะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวช่วงนี้พักก่อนละกัน
<laughs> เออเออ ค่
อ่า
ครับผมช่วงหน้าเดี๋ยวมีภาษาในเกมรอคุณผู้ชมอยู่ครับผม
ะ โอเค จ้า
ครับผม